สวัสดีครับสำหรับห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบน้ำและตัวอย่าง เจ็ดหนึ่งศูนย์สองศูนย์สอง ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์คณะวตทมอปัตตานี มีการดูแลโดยท่านผู้บริหารและนักวิทยาศาสตร์ทั้ง สาม คน โดยมีภารกิจในการวิเคราะห์ทดสอบตัวอย่างน้ำและอาหารให้กับผู้รับบริการ องค์ประกอบที่หนึ่งนะครับเรามีการดำเนินการด้านนโยบายตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัยจนถึงระดับห้องปฏิบัติการ องค์ประกอบที่ สอง มีการจัดการระบบสารเคมีโดยใช้ระบบ Chem Invent การจัดเก็บสารเคมีให้เกิดความปลอดภัย สาม ระบบการจัดการของเสียมีการใช้ระบบ PSU Waste Track มีการจัดเก็บและส่งกำจัดเป็นประจำทุกๆปี องค์ประกอบที่ สี่ ลักษณะทางกายภาพเรามีการดูแลให้ถูกลักษณะตามระบบ ห้าสอ องค์ประกอบที่ ห้า เรามีการบริหารจัดการความเสี่ยงประเมินความเสี่ยงและการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเป็นประจำทุกๆปี องค์ประกอบที่ หก มีการให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยห้องปฏิบัติการตั้งแต่ระดับของผู้บริหารนักวิทยาศาสตร์ไปจนถึงพนักงานทำความสะอาด องค์ประกอบที่ เจ็ด เรามีการจัดการข้อมูลเอกสารทั้งในลักษณะของ Hard Copy และก็ Soft Copy ใน Google Site ครับ ขอบคุณครับ
ของเรานะคะ ไอเดียแรกของเราเลยค่ะ ตามองค์ประกอบที่หนึ่งนะคะ จะเป็นไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บข้อมูลด้านความปลอดภัยนะคะ ใน Google Site นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราจะมีบอร์ดนะคะ แสดงจัดแสดงข้อมูลต่างๆนะคะ และรายละเอียดของหมวดที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ใน Google Site ของการสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนไอเดียที่สองนะคะ จะเกี่ยวข้องกับสารเคมีโดยตรงเลยนะคะ แต่ว่าเราจะมีข้อมูล เอ็ม เอส ดี เอส ที่จัดอยู่ในรูปของ คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงค่ะ เราก็จะสแกนนะคะ ตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ พอสแกนขึ้นมาปุ๊บ ข้อมูลก็จะเข้าไปลิงก์เข้าไปใน Google Drive แล้วมันก็จะเกิดขึ้นก็คือจะเป็นตัว Boric Acid ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือข้อมูล เอ็ม เอส ดี เอส เดิมนะคะ การยากต่อการค้นหามากเลยค่ะ ส่วนไอเดียที่สามของเรานะคะ ก็คือเราจะมีการ จัดจำแนกสารละลายที่เรามีการเตรียมนะคะ โดยที่เราก็จะระบุข้อมูลและระบุความเป็นอันตรายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง หากมีการเตรียมตัวอย่างในรูปของขวดรูปชมพู่อย่างนี้นะคะ เราก็จะมี การติดสติกเกอร์เล็กๆเอาไว้อะค่ะ เพื่อเป็นความแสดงความเป็นอันตรายนะคะ ส่วนไอเดียที่สี่นะคะ ก็จะเป็นไอเดียเรื่องของการจัดการของเสียนะคะ เราก็จะมีการทำจัดทำสติกเกอร์นะคะ นอกจากนั้นเรายังระบุความเป็นอันตรายของ waste ตัวนั้นด้วยนะคะ ตัวอย่างของ waste นะคะ ที่เรามีการใช้จริงๆค่ะ ไอเดียที่ห้านะคะ ก็จะเป็นไอเดียเรื่องของการตรวจสอบอุปกรณ์ในห้องปฏิบัติการของเรานะคะ แต่พอเรามีสแกน คิว อาร์ Code อย่างนี้นะคะ เราสามารถสแกนปุ๊บเข้าไปนะคะ พอสแกนเข้าไปปุ๊บลูกลิงก์มันก็จะเข้าไปที่ตัวอย่างของบันทึกเลยค่ะ ส่วน การ maintenance นะคะ หรือว่าการบำรุงรักษาตลอดปีนะคะ เราก็จะมีการระบุเป็น คิว อาร์ Code เช่นกันค่ะ พอสแกนเข้าไปแล้วนะคะ ระบบก็จะฟ้องเป็นแบบฟอร์มการตรวจสอบเรียบร้อยเลยค่ะ ไอเดียที่ หก ของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เกิดเหตุการณ์ภายในห้องปฏิบัติการ หรือเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรที่ไม่คาดคิด เราก็จะมีปุ่ม เอส โอ เอส นะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ ปุ่มนี้นะคะเมื่อเรากดเข้าไปนะคะ ห้องปฏิบัติการอื่นๆ ห้องออฟฟิศจะได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือของเรา คนอื่นๆที่อยู่ในห้องนู้นก็จะเดินเข้ามาหาเราเพื่อช่วยเหลือค่ะ ไอเดียต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็นไอเดียที่เรามีการเตรียมชุดปฐมพยาบาล หรือว่าเป็นชุดที่แก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ เราสามารถใช้กรดหรือด่างเจือจางนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือว่าพิษเบื้องต้นนะคะ ไอเดียต่อไปนะคะ เกิดขึ้นจากการที่เราไม่มีงบประมาณในช่วงแรกนะคะ ในการที่จะสร้าง Safety Shower อาร์ เอช Safety Shower ที่เราผลิตขึ้นนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ ซึ่งสามารถเปิดให้มีน้ำไหลออกมาได้ แต่ว่าณตอนนี้เรามีการหยุดใช้งานไปแล้ว เพราะว่าเรามีอันที่ได้มาตรฐานนะคะเก้านะคะก็จะเป็นไอเดียเกี่ยวกับการตรวจสอบอุปกรณ์ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ โดยที่เราจะทำ คิว อาร์ code นะคะของทุกตัวเลย เมื่อเราสแกนเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอเป็นแบบฟอร์มของ คิว อาร์ code ของการตรวจสอบถังดับเพลิงดังนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะคือไอเดียที่สิบนะคะ เรื่องของสื่อด้านความปลอดภัยนะคะ ที่เราจะให้ความรู้กับนักศึกษาหรือว่าผู้เข้ามาเยี่ยมเยี่ยมชมนะคะ สื่อของเราก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันค่ะเรื่องแต่งกายการจัดการของเสีย หรือว่าสัญลักษณ์ความเป็นอันตราย หรือสัญลักษณ์ของ เอ็น เอฟ พี เอ นะคะ ส่วนไอเดียที่ สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะมีการจัดทำ คิว อาร์ code ของวิดีโอสั้นๆของการให้ความรู้ รวมถึงเราจะให้มีการทดสอบก่อนเข้ามาใช้จริงด้วยค่ะ ไอเดียที่ สิบสอง การรวบรวมข้อมูลทั้งหมดทั้ง เจ็ด องค์ประกอบนะคะ โดยที่ปกติแล้วเราจะเก็บทั้ง เจ็ด ข้อมูลใน Google Site ของเราค่ะ